สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับตอนนี้ได้ไมค์ใหม่ครับกำลังเอามาให้พระเอกเบลเบิ่งนะครับพี่น้องพระเอกเบลกำลังอิจฉาไมค์ใหม่ครับพี่น้องครับฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ไม่ไม่ไม่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกท่านพระเอกนั่นได้ไหมแล้วเนี่ยเออสวัสดีครับพี่น้องครับ
ทดสอบครับทดสอบ
นะครับ
ของแท้
ของแท้ของแท้สวัสดีพระเอกนิกแม่พระเอกนิกนะครับกำลังซ้อมกันอยู่พักเบรกมันมาลูกโอ้พักเบรกมันวะ
รู้รู้
โอ้โหพักเบรกมันวะพักเบรก
มันครับมันครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปแห่งกับปลาแดกลงไม้เพิ่นก่อนพอดีพี่สาวโคราชนะครับคลิปนี้สิเอาปลาแดกกับปลาแห้งมาให้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพิ่นนะครับพี่สาวโคราชเพิ่นเหมาเบิดแล้วเมื่อวานนี้นะครับแบ่งกันไปทอดไปปิ้งนะครับเอาไปใส่เนาะปลาแดกไปยังผู้ใดมายกกันแน่เนี่ยพระเอกนิกมาพระเอกนั่นมา มายกไปแห้งกับปลาแดกลงกันแน่เนี่ยพอดีพอดีเลยขอแรงขอแรงหน่อยเพราะว่าตอนนี้มือถือไม้ก็มือถือกล้อง มือถือไม้
ไม่ไฟส่อง
มือถือไม้กับถือกล้องนะครับทดสอบกล้องใหม่ไม่ใหม่อยู่นะครับตอนนี้นี่นี่อยู่หลังรถเอาลงมาเลยลูกเปิดฝาถ่ายเลยปลาแห้งกับผู้เอาไปทอดในก็มีนะครับเหลืออยู่เจ็ดแพ็คก็เลยก็เลยเอามาเพียเบิดเลยอ่านานปลาหวานแหน่พระเอกนั่นเพิ่นว่าเออปะเนี่ยใส่เฮียงานพระเอกนี่ละนี่ปลาแดกและปลาแห้งจากพี่สาวโคราชป๊าดหนักกล้วยไหมเจ้าไปอยู่ไสมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่
โอ้ยก็อยากก็อยากถือไม่นะหลังจากแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ
มันต้องเอาไม้จอเด้มันจังสิคือกันนักข่าว
ครับสวัสดีครับ
ในอ่ะเห็นว่าแจ๋วเลย
มันว่าว่าเป็นเราว่าว่าเป็นมาสอมรถบัส
ว่า โอ้มาเบิ่งรถบัส
ครับ
เตรียมอยู่งานแล้ว
ครับ
ครับผมเอาไปแหงกับปลาแดกของพี่สาวโคราชเอามาไว้
มื้อนี้ได้มื้อนี้ได้หยังกินนี่
นะครับ จักนี่ละเบิ่งเอารถเออไปแหงกันแบ่งกันมาทั้งคุณก็แบ่งไปทอดเนี่ยทีมงานน้องๆแดนเซอร์ทีมงานน้องๆแดนเซอร์ก็แบ่งไปทอด
แบ่งแบ่ง
ทีมงานทั้งพี่ก็แบ่งมาให้ครัวทั้งพี่นะครับเมื่อวานนี่ก็ของพี่เมื่อวานของพี่อันพี่ไส้ฮักนะครับรุ่นบุกเบิกเพชรลำเพิ่นนะครับเพิ่นก็จัดให้มื้อนี้กับพี่สาวโคราชจัดมาให้
อาจารย์ร้อย อาจารย์ร้อยอยู่นี่ตลอดเลยสิ
อะไรก็ครับ
อาจารย์ร้อยอยู่นี่ตลอดเลยสิครับ
แม่นครับอยู่นี่ตลอดเลยครับ
นี่บ่มีบ้าน
บ่ได้เมื่อแล้ว
เขาไล่หนีออกจากเฮียน
เออพอใจไป โอ้น้องๆทั้งพี่กำลังไล่สดร้านป้าหน่อยเปิดแล้วอ่าได้ไหมไหมได้ไหมไหมเอาไม้มาอ่านได้เลย
เออเพิ่นได้ของใหม่
เอาไม้ได้เลย อ่า
มาแล้วอันนี้อันนี้นี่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 อันนี้นี่นี่
พอดีมาได้ถือเอามันจะได้ยินหลายๆคน
สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ยินเลย
เอาเข้าใกล้หลายลูก
สวัสดีค่ะ
พอดีลำโพงหน่อย
เบิ่งเบิ่ง
ลำโพงหัวแตกพอดี
แล้วมันจะสวัสดีตรงไหนอ่ะ แล้วมันจะสวัสดีมันไม่เห็นได้ยินเลยพ่อ
เอามันก็อยู่ในเครื่องไงมันอยู่ในเครื่อง
โอ้ยเขาฟังเออเดี๋ยวหนูเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูจะไปหนูจะไปดู
มันอยู่ในเครื่องไงลูกอยู่ในเครื่อง
เอ๊ะ เดี๋ยวหนูจะไปดูคลิปนะ
เหรอ
อ่าโอเคเลยเดี๋ยวมาดูคลิป
ว้าว
รายงานตัวลูกๆดาวไก่น้อยน้อง
เย้ สวัสดีค่ะ น้องฟองกิติยาเพชรลำเพลินนะคะน้องคำค
น้องอฟองกิติยา ตอนนี้กำลังนั่งขาย
ีง ขายเครื่องดื่มน้ำแข็งใสแล้วก็ลูกชิ้นนึ่งค่ะ
น้ำแข็งใส
ใช่
โอเคอันนี้น้อง
สวัสดีค่ะ
ร้อยเมาส์
น้องสตางค์พิธีการเพชรลำเพลินน้องคำเคียวค่ะ
จ้าอันนี้เป็นถ่ายคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับอันนี้ถ่ายคลิปจ้าวันนี้ยังไม่มีคนเหมาเลยว่ะป้าหน่อยไหม
อ้าว
อ้าวข้างหลังข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
น้องตาตุ้มสวง
น้องน้ำตาลพิชยาค่ะ
อ๋อ
หรือว่าน้องบาวิวนะคะ
จ้า
ฝากช่องนะคะ
ฝากช่องนะครับ
ขออนุญาตฝากช่องนะคะบาวิวเพชรลำเพลิน
จ้าจ้า
Official นะคะ
เบาหวิวลำเพลิน Official นะครับนี่นะครับน้องๆไล่สดล้านปาหน่อยเพิ่นขายน้ำแข็งใสนะครับ
เครื่องดื่มลูกชิ้น
มีเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มลูกชิ้น
อ๋อ
น้ำแข็งใส
โอเคน้องอาอายน้องอาอาย
สวัสดีค่ะ น้องอาอายปุญญิสานะคะ มีฉายาว่าคำอายค่ะ
อ๋อน้องคำอายอันนี้ก็หนึ่งในทีมของดาวลูกไก่นะครับโอเคจ้าเอาสาวๆพากันนั่งไล่สดเฮ็ดผมเคียงกันสวยงามเลือดเหลือ perfect เบาๆเนาะเอาน้องยังนอนอยู่อูพุ่นน้องสีตาน้องสีตาอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับมันอยู่ไกลอ่า
สวัสดีครับน้องก๊อฟพลันยูนะครับผมมื้อนี้เราสามารถซ้อมเต้นกันนะครับผมก็มาซุมื้อเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพักอยู่นะครับผมแล้วก็อีกสักพักก็จะไปซ้อมต่อแล้วนะครับ
รอบที่สองเนาะอีกสักครู่เนาะ
แม่นครับผม
โอเค
ครับฝากติดตามช่อง
ช่องช่องอะไร
อาจารย์ช่องอาจารย์ร้อยสักอย่างครับ
ช่องเจ้าไหม
บ่มีสอช่องมีอยู่ครับ
บ๊อบบี้บ่อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปนะครับผม
อ๋อ
ชื่อว่าก๊อฟพลันยูแล้วก็ Facebook ก๊อฟพลันยูจังไดก็ฝากติดตามนำด้วยครับ
โอเคครับ Facebook ก็พลันอยู่เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณอะไรครับ พลันยูครับ
โอเคพระลันอยู่โอเคครับ
แม่นครับขอบคุณครับ
อ่า Facebook ของน้องแล้วก็ YouTube น้องกำลังเฮ็ดอยู่
ครับ
ยังไม่ลงคลิป
แม่นครับ
โอเคครับผมอ่ะวันนี้กับพากันมาเบิ่งบรรยากาศทีมงานเฮากำลังซ้อมนะครับน้องๆนะครับป้าหน่อยก็ขายน้ำแข็งใสนะครับพี่น้องเฮาผู้ใดอยากเหมาเพิ่นก็เหมาเด้อพี่น้องเด้อเหมาให้ป้าหน่อยเพื่อให้น้องๆทีมงานแดนเซอร์นะครับน้องๆหมอลองหมอลำเฮาพอได้
เอฟซีบอกว่า
สดชื่นสดชื่น
ให้พ่ออันออกกองแม่
สวัสดีครับนี่ครับนี่ครับกล้องไม้ครับพี่น้องโอ้บ่แม่นไม่ไม้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์หลอย
จ้าเหรอ
ขโมยซีน
ขโมยซีนขโมยซีน
อ่ะขโมยซีนเหรอเอาหนูขอโทษ
ซีนซีนซีนบ่แม่นซีน
ให้พ่อห่วงอะไร
จานลอยมาขโมยซีนเพิ่นว่าจางสั่นตัวไม่ได้ขโมยซีนครับมาเก็บภาพบรรยากาศครับน้องๆกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ทางช่องอ่าลุงตู่ป้าหน่อยนะครับเนาะแม่นบ่โอเคจ้าเอาปัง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 มันหมันเฮาเอาเหมามาได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจะได้น้ำแข็งใสเลี้ยงน้องๆทีมงานแดนเซอร์หรือว่าเลี้ยงทีมงานคอนวอยเฮานะครับนี่ไปทำงานต่อบัดนี้อ้าวโธ่ กำลังเริ่มกำลังเริ่มจะเข้าซ้อมอีกรอบที่สองนะครับนี่ไง
แล้ว
พร้อมกันเลยไหมลูกขึ้นพร้อมกันเลยไหมเนี่ยอ่าซ้อมเบาๆอันนี้อยู่อ่าหน้าสำนักงานนะครับซ้อมซุมือนะครับพี่น้องเพราะว่าเร่งเร่งซ้อมแล้วตอนนี้เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าเพิ่นสิได้ไลฟ์สดวันที่ยี่สิบหกแล้วก็สิได้อ่าล่ำนะครับ เตรียมออกงานนำนะครับ แล้วก็เปิดวงวันที่สามสิบด้วยนะครับสวัสดีน้องแร่นะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่พี่พี่
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ
โอ้มาในตรีม
<laughs>
เท้าแหล่บ้านนา
เช้าแลบันนะค่ะไปนอนหัวกระตื่นไปงานหัวกระมาค่ะไปงานรับไว้ตะโดน
ครับ ชอบหรอบ่ชอบน้ำมูหรอบ่
ซ้อมแล้วค่ะไปลั่นเพลงเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะแก้วเลยค่ะ
แจ๋ว แจกไป
เพื่อได้อยากหุ่นดีนะคะ
เท้าแหล่บ้านนา ฮะ
พี่น้องท่านใดที่กำลังแบบว่าโอ๊ยอยากลดหุ่นให้
เพชรจังไหน
มาเต้นค่ะ พี่น้องค่ะ
โอ้มัน
มาเต้นน้ำกันค่ะตอนนี้น้ำหนักน้ำน้ำหนักลดไปสี่กิโลแล้วค่ะ
ไม่ว่า ไม่ว่าจะขายอย่าง โอ้ครับครับครับนี่แหละมันจังหุ่นดี
แม่นค่ะหุ่นดี
แบบนี้ละหุ่นดี
บ่ได้รถยังเส้นจ้า
หุ่นดีค่ะ
รถยังเส้นค่ะรถยังกินบ่ได้
รถ รถย้อนหยัง
รถยังกินบ่ได้
เออรถย้อนหยัง
อ่านางกินไม่ได้นางไปใส่อันอันนางไปอ้อมหัวแค้วมานะ
โอ้ไปทำแก้วมาใหม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ของเก่า
อันนี้ทำอ่าหนูทำมาได้ประมาณครึ่งปีแล้วมันก็เลยได้แบบ
โอ้
มันยังไม่ได้ดึงฟันถอนฟันอีกเล่มหนึ่งถึงจะได้ดึงอันนั้นก็สิเขาไข่น้ำหนักน้ำหนักลดอีกคือเก่านะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้ไลฟ์ใช่ไหมคะลูก
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้ทำคลิป
อ่ะไม่ไม่อันนี้ทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็จะเอาไปลง
โอเคค่ะ
เอาปลาร้ากับปลาแห้งมาให้จากพี่สาวโคราชเหมามา
อ๋อ โอ้
ตอนนี้ปลาแดกเหลืออยู่สี่ปุ๊กสุดท้ายปลาแห้งเบิดแล้วรอสั่งมาใหม่อยู่
โอ้โอ้เลิศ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 ค่ะพี่น้องค่ะฝากพี่น้องนะคะปลาแดกปลาร้าอาจารย์หลอยนะคะ
อืม
กินมื้อนี้แซ่บมื้ออื่นค่ะ พี่น้องค่ะ
เอากินมันนี่ก็แซ่บมันตัว
<laughs> หยอกหยอกค่ะพี่น้องค่ะ
โอเค
กินวันนี้อร่อยวันนี้นะคะ พี่น้องค่ะฝากพี่น้องอุดหนุนในเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณน้องเล่นะครับโอ้มีสองเหล่เลยอยู่วงเขามีสองเหล่นะครับผมอันนี้แหล่ลูกสาวไม่ยดอนอันนั้นแหล่แหล่โสไตนะครับสองแหล่นะครับ <laughs> เอาเอามาให้เลยเด้อครับเด้อพี่สาวโคราชนะครับทึ่งปลาแดกทึ่งปลาแห้งจัดร้อยกะเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานบ้านผีเพิ่นพากันไปวันปุ๋ยหน้าเอ็ดดี้ที่จ้อปากว่าสั่นก็เลยบ่เห็นไผอยู่จักคนนะครับเสียออกก็ไปน้ำเพิ่นจัดร้อยก็เลยเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศอยู่สำนักงานนะครับมาเบิ่งทีมงานเพิ่นซ้อมแล้วก็เอาปลาแดกกับปลาแห้งมาให้นะครับจากพี่สาวโคราชนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเมื่อวานก็อ้ายไส้อ่า เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินรุ่นบุกเบิกนะครับเมื่อวานอ้ายไส้เพิ่นก็จัดมาให้นะครับมื้อนี้ก็ของพี่สาวโคราชนะครับเนาะสองมือนะครับอันนี้หนุ่มๆก่อนนะครับสาวๆเดี๋ยวรอทีหลังว่าสันเป็นว่าตอนนี้หนุ่มๆกำลังจัดเตรียมท่าเต้นอยู่นะครับนี่แดนเซอร์ไส้เฮาโอ้หลายแห่งยังวะนะครับ ช่วงนี้เน้นเน้นเน้นแดนเซอร์นะครับ เพราะว่าเพิ่นสิจัดให้ท่าคนใหม่มาก็มีนะครับ คนเก่าก็หลายคนใหม่เข้ามาหลายนะครับ ก็เลยได้จัดเตรียมท่าเต้นเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับ ขออนุญาตเนาะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวจังไดจังว่ากันคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณมากมายครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนะครับสนับสนุนทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับวันที่ ยี่สิบหก วันเสาร์นี้นะครับกับ อี พี นะครับล่ำล่ำเรื่องพร้อมนะครับแรงริษยาเพิ่นว่านะครับเนาะรวมไปถึงวันที่สามสิบเปิดฤดูกาลนะครับวันที่สามสิบกันยายนนะครับอ่าสวัสดีครับไปแล้วครับไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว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 